ยาก ep สองมาแล้ว
เออนั่นน่ะกินโรยเฮลนั่นแหละเฮลนั่นแหละเสือเฮลนั่นไหมกัน
ปิดเสียง
เอามาสักโลนะ <laughs> เอา เอาโลนึงนะ สวัสดีค่ะดูไบ
อ้าวโอ้ยเอาอีกแล้วอะไร ไม่ใช่หรอ อืม อืม อืมอันไหนวะ อันนี้ไง ยากยาก
วันนี้ล่อน้องผีเปิ้ลสวัสดีค่ะพี่จ้า
E P สอง ฉันต้อง ฉันต้องการทดสอบเกม ไม่มาเอา
สวัสดีค่ะพี่นัททีสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เซอร์นะคะสวัสดีค่ะพี่จ้าพี่จ้ากินข้าวยังพี่ขึ้นมาคุยกันได้นะ
การทดสอบเบต้า
สวัสดีค่ะคุณเซอร์ใจเกินร้อยโคราชสวัสดีค่ะเกมแล้วค่ะพี่จ้าขึ้นมาคุยกันได้นะ
จะหัวร้อนเสียง Roblox
ติดฟันปลอมมัน <laughs> พอเรียกกินกินนึงก็ดึงออกมาฟันปลอมก็ติดขึ้นมากันแล้วเรียบร้อย
ต้องไปสนใจเสียง
อืมน้ำแข็งใส กินโต้ยกินโต้ย แป๊บนะคะอยู่ไหนโอเคได้ค่ะพี่จ๋า นั่นแหละว่าซอยเงียบไปยกกินอยู่
มันได้นี่หว่า เอ้ยเอ้ยเอ้าอะไรเนี่ยได้ใช้เป็นเพีย
สวัสดีค่ะอ้อมสวัสดีค่ะคุณอ้อม
ปุ๊บโอเคกระเดสองครั้ง บางมันจะเป็นบ้าโอ้ยทำไมมันค้าง จังอะค้างค้างค้างอะไร อืม อืม อ่ะ โดนเลย โดนอะไรวะ
สวัสดีค่ะน้องมีนสวัสดีค่ะสาวใต้ใต้ภูเก็ตสวัสดีค่ะกินกันในน้ำแข็งใสกินกัน
เฮ้ย อืมอืม อยากไม่อยากก็คิดได้
ไม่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 พี่เปิ้ลไม่ไม่
อ่ะ ทำไมเจ้า
สวัสดีค่ะคุณเพนสุราสวัสดีค่ะ
เอ้ย
อ้ำ
มันเอ้ย มัน ค้าง จัง ว้า
ไอทำไมคนเยอะแยะ
ว เฮ้ยเดี๋ยวนะมัน ว้าย
อ่อนแอก็แพ้ไปสวัสดีค่ะ
เอา มัน
กินด้วย กินด้วย
โอ้ยไม่ใครมันจะ
สวัสดีค่ะอีหมูอ้วนสวัสดีทุก user นะคะเข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้นะ
ตายตอนไหนวะ
เข้ามาแล้วก็ฝากข้อจอข้อใจฝากติดตามผู้จัดแล้วก็ เจ้าอื่นๆด้วยนะ
มัน ก็ แต่
พี่เปิ้ลก็บอกแต่ว่าพอชวนนึงมากินได้ไหมอะท่าไหมอะ
อืม อืมอืม อืมอืม
เนี ยน
โอ้ยมันจะกระทำยังไงล่ะครับคุณ
มันไส
เรื่องก็
้
อืม อ่ะ
สวัสดีค่ะลูกชาวสวน
No using our
สวัสดีค่ะ สวัสดี user ที่เข้ามาใหม่นะคำอะไรพูดคุยทักทายกันได้นะ
อะไรนะ
สวัสดีค่ะพี่ก้อยสวัสดีค่ะไวระยามสวัสดีค่ะ ไม่ต้อง สวัสดีเหรอค่ะพี่จ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี user ที่เข้ามาใหม่นะคะเข้ามาแล้วฟัง
เอ้ย
สวัสดีเหรอค่ะพี่โอยอดรัก
ขอเวลานอก